สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ อย่างแรกนะคะมีเรื่องมาแจ้งนะสำหรับใครนะคะ ที่ตอนนี้นะมี Shopee Voucher อยู่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะทางร้านนะสามารถใช้ Shopee Voucher ได้นะคะ ลดมา 250 บาทเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบชื่อ Shopee ของทางร้านนะคะ แล้วก็อันนี้เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปด้วยนะคะสำหรับใครที่ search หาไม่เจอนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ไปได้เลยค่ะ กล่องสุ่มนะคะ มีทั้งทาง Shopee หรือว่าใครนะคะ จะสั่งกับทางไลน์ที่ร้านโดยตรงก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องตัวอย่างของลูกค้าใน Shopee นะคะ เป็นแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ อันนี้นะจะเป็นขนมนะคะในงบ 300 แล้วก็ใช้ Shopee Voucher 250 บาทนะคะ ค่าจัดส่งอีก 45 บาทนะคะ รวมแล้วนะ กล่องนี้นะคะ จ่ายในราคา 95 บาท รวมค่าส่งนะคะ แบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ นี่นะใครมี Shopee Voucher นะคะ ก็เข้าไปใช้กันได้ค่ะ มาดูของคร่าวๆกันนะคะ อันนี้จากจังหวัดระยองนะคะ อย่างแรกนะก็จะได้เป็นแบบสตรอเบอรี่ข้าวอันนี้นะคะ 1 อย่างต่อมานะคะก็จะมีเป็นแบบวุ้นนะคะ เจลลี่นะ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบเจลลี่พีชนะคะ อย่างต่อมานะคะอันนี้จะเป็นแบบมาการองคุกกี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นเยลลี่ซองนะคะ ทั้งหมด4ซอง แล้วก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่สอดไส้ค่ะ 1 ลูกอมเป็ดนะคะ ลูกโป่งกินได้นะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเยลลี่ไข่ทอดนะคะ อันนี้จะเป็นแบบลูกอมหัวกะโหลกนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นมาร์ชเมลโล่เคลือบนะคะ แล้วก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นช็อกบอลลาวาด้วยค่ะ กล่องแรกจากจังหวัดจันทบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It นะคะ ลายหมีนะ1ชิ้น แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจ Pop It นะคะ ลายคัพเค้กนะ1ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นเยลลี่ซองแบบต่างๆนะคะคละแบบกันไปนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นแพนเค้กโดเรมอนนะคะ1อย่างต่อมานะคะจะเป็นช็อกบอลลาวานะคะ แล้วก็นี้จะเป็นแบบซากุระนะคะ ช็อกบอลนะอีก2ชิ้นนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวค่ะ อันนี้สั่งไปทั้งหมด4ชิ้นนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นเม็ดอมป๊อปด้วยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดลพบุรีนะคะ อันนี้นะจะเป็นขนมสตรอเบอรี่เคลือบนะคะ ก็มีเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะเป็นรสชาเขียวค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสระบุรีนะคะ อย่างแรกนะอันนี้จะเป็นของเล่นสตรอเบอรี่บีบนะคะ แล้วก็นี้เวลาเจอแสงก็จะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบไดฟูกุบีบนะคะ นี่นะคะอีก1กล่องค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะ อย่างแรกนะก็จะเป็นแบบขนมเป่าได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลูกโป่งแบบนี้นะคะ สั่งไปนะทั้งหมด3ชิ้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะอันนี้นะจะเป็นเยลลี่ไข่ดาวนะคะ พร้อมกระทะนะอีก2ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบลูกโป่งกินได้นะคะ ทั้งหมด2ชิ้นค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบสติกเกอร์ติดแมสนะคะ1อย่างต่อมานะคะจะเป็นเยลลี่ไข่ทอดนะคะ2ชิ้น เยลลี่ไข่ดาวพร้อมกระทะนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกอมเป็ด อันนี้จะเป็นเยลลี่ซองแบบต่างๆนะคะ อย่างต่อมาจะมีเป็นแบบลูกอมกะโหลกด้วยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นนกฟลามิงโก้นะคะ1ชิ้น แล้วก็นี้นะคะจะเป็นแบบไส้กรอกนะคะ บีบนะ1ชิ้นค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบพายพิซซ่าค่ะ แล้วก็จะเป็นมันหวานญี่ปุ่นบีบนะคะ1ชิ้น อันนี้จะเป็นแกะนะคะ มีสีด้านใน แล้วก็จะมีเป็นแบบจระเข้บีบนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ อันนี้นะสั่งไปเป็นกล่องสุ่มขนมนะคะ ก็คละแบบกันไปให้ประมาณนี้นะคะ นี่นะ กล่องต่อมาจากจังหวัดชัยภูมินะคะ อย่างแรกนะจะเป็นขนมโยเกิร์ตกรอบนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็นี้จะเป็นแบบขนมซอฟต์เคลือบนะคะ 1 อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบโอริโออันนี้นะคะ 1 ชิ้นนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบเฮลบีดนะคะ เป็นแบบรสลิ้นจี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมไม้ตังเมกรอบนะคะ สั่งไปครบ 3 รสเลยนะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อันนี้นะสั่งไปเป็นแบบกล่องสุ่มของเล่นนะคะ ในงบ 100 บาทนะ และกล่องที่ 2 นะคะ ก็สั่งไปเป็นแบบ Pop It ไซส์ใหญ่นะคะ ลาย love นะ1ชิ้นนะคะ อันนี้สั่งไปทั้งหมด 2 กล่องนะคะ มีเป็นกล่องสุ่มแล้วก็จะเป็น Pop It อันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 11 คนมากๆเลยนะคะ